บ่ายดีพ่อแม่พ ja ี่น so you know ้องมือส yeah, ุขุสุคน FC จากฝั่งเล่าจากฝั่งไทยพี่น้องวันนี้ห้ากับสีมาใหญ่อยาซ่าโหเพื่อนน้องๆเพิ่นเพิ่นมาอ้ามน้ำเซ่พี่น้องขอบใจเพิ่นด้เดอขอบใจเพิ่นเด้อใจขอบใจ

ได้มากโม่มดดำเท่าอนะ้เทานี่ก็บเก็บน้องไปเอากลับมาเบิ่งน้องๆซานี่ซาโหง นั่นแล้วเย็นคักไปจากโะโหนะเอ๊ะนี่สาเราบอกคุณนี่นะย่าง่งนะสาหนิไหมนี่กำลังสาอยู่นี่งน้องแม่มาสา หลายคนมาซะนี่น้ำเสียก็หุน้นหุ้นพี่นอ้องนี่เป็นลิซัยละยายกับคนหลายเตอรพี่น้องมันนี่ยายใหให้มันคูเดียวด้วยยายให้มันคูเดียว พี่น้องก็โผล่มาว่าโฟกัโฟกปัดใหญ่ให้แล้วกับพี่น้องเอาเราบอกผู้นี้นะไป呀ไปะ ลายเติบพี่น้องถือว่าลายพ่อสมฆ์พนแล้วพี่น้อง้งงงงงอน,นี่ก็คือสูตรัยรุ่นพลังใบพี่น้องกำลังฮิปมาแห้งเหมือนานี่พพลังใบพี่น้องนี่พลังใบนี่สุดมาแห้งคนรอจากแหลม U V I อันนี้ก็ไวรุ่นขี้เมายืนอยู่วงเบล่าอะไรอื่น ตั้งก็บาดเดียวนะลงเลยโอ๊ยโว้ยเอาดีนี้ไล่เนี่ยกองมามาปิ้นนี่เยอเห็ดจงไม่อันเลเห็ดกรถ่ยคูบตอนนี้กะเกงนี่พี่น้องกดกดเออม่เล้คนณลองมาั้งล้สนี่ ปละงามขนาดพี่น้องหน้าขาวหน้าใสไรสิวโอ้โลวงดีววเบิ่งเคาอ้ามน,น้ำเซ่พี่น้องหน้าสาโหรับบรรนากัศขาวม,าม,ามาะม่วงโป๊ ซาโละไปลงสักาอะไรน้องมาเด้อพ you know. ี่น้องเด้อมาซาโอ้น้ำกันเด้อพี่น้องดูเซ่เนาะบ้านบึงพะโนะอะไรนะสะอนั่นเลยรู้สึกเย็นบ่

นันเลยเย็นบ่หมอเย็นเนน่นเลยคู้ซึกอน่อเลยเย็นเย็นคู้ซื้ออนหอนบู่นมาอามน้ำเขา ลอยน้ำเป็นบอไม่ละลงน้ำเลิกน,นี่น <_ d ance> ลอยน้ำมีเป็นนี่นะอ <_ d ance> ่ะคุณน้ำเป็นน้ำกระเพงบาเพงแง่แล้วพีน้อง นี่มีน้องนำเซ่โอ้สายสายสายไปหาถามซื้อเขากันเลยทุกคนซื้อน่เลยนี่นะเ <c oughs> งนินเงินบอ่อคุณนี้ซ <c oughs> ื้อน่เลเบิ้มเบิ้มเบมซื้อคุณนี้โอ้บป่ ซือซ้อนั่นเลยอันี่นะซื้ออตซื้ออตนี่ได้ไหมซือซ้อแมมซือซซ้อแมมนี <milhões jadi> yeah. ่ซือ้อโป่งอันนี้พี่น้องนี่ได้ซื้อนั่นเลยวะซื้อเทศซื้อเทศพี่น้องเนี่ยซื้อพอดซื้อพอดอันนี้พ่ออันนี้ซื้อนั่นเลยซื้อนั่นเลยเออยังเหี้ยเฮ้ยนได้ บอซื้อนั่นเลย่นย์ไงใส่นี่ได้จังซื้อเนี่ยอ,อันนี้บอสองคนนี่ซือ้อนั่นเลยนผูนี้ก้อนผู้เสื้อสีแดงเนี่ยเซนด้าเป็นด้านี่ซือซ้อนั่นเลยซื้อโซดซื้อโซดบอบอซื้อนั่นเล่นอันนี้โอ้เบาก้อยรอรอข้างนี้หางกระสากระมี ไาน้อยเสื้อแดงนี่นะซื้อแล้วอวะฮะตุน่าซื้อตุน่าเป็นลงอายเป็นอยู่วนี่กับเพนด้าอันนี้กับนี่กัดอนมากพี่น้องม่นอยาโนดบ่นี่นะยเดี่อนมาก่านี้วถ่ายหูปนี้มั้งยืนให้ดีไหมถ่ายหูปนี่ 1นึ่งสองสามนึ่งสองสามนึ่งสองสามเฮอมาเลส่งเฮม้นหลายพี่น้องมาใหญ่ซะโหเฮอดิกน้อยเพิ้นกะม้นหลายมัหนี้กะฝากกดไลค์กดแช่กดติดตามกดกระดิ่งเด้อเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแช่เด้อเด้อขอขอบใจพี่น้อง